สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยครับนี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ครับ เหตุการณ์สุดระทึก เหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ กับวงการรถเกี่ยวข้าววงการรถขุด นะครับทำไมถึงบอกว่าวงการรถเกี่ยวข้าวด้วยนะครับทั้งที่มีแต่แมคโคร ต้นเหตุก็คือรถเกี่ยวข้าวติดลมนั่นเองครับ พิกัดครับผม วันนี้ข้ามฟากมา เมืองเกินร้อยครับ บ้านดงแดงตำบลดงแดง อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม นี่คือสภาพครับ คันนี้ไม่ได้จมครับ โกเบโก้ SK 120นะครับ คันนี้จะมาช่วยครับ ยังอยู่บนท่อนไม้อยู่ ยืนอยู่บนท่อนไม้ครับ ยังไม่จมนะครับ ห่างจากถนนลาดยางประมาณ20 เมตร สำหรับคันนี้ แต่ที่จมนะครับ สีฟ้า2คันครับ วันนี้ลมแรงครับผม วันนี้ลมแรงต้องขออภัยด้วยในเสียงลม ที่จมแรงนี่ก็2คันนี่แหละครับ โกเบโก้ล้วนๆเลยงานนี้ ทีมงานก้อนคำ นี่คือทีมงานก้อนคำครับคันนี้ครับ โอ้ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวให้ฟังสักนิดหนึ่ง คิดซะว่าฟังนิทานเรื่องหนึ่งก็แล้วกันครับ เริ่มต้นเลย ทีมงานก้อนคำคันนี้แหละครับ120ทั้งสามเลยนะครับผม คันนี้เนี่ย จะมาดึงรถเกี่ยวข้าวครับ มาจมก่อนครับ มาจมซะก่อนมาจมอยู่ตรงนี้ นี่ตะเกียกตะกายตัวเองขึ้นแต่ว่าไม่พ้นครับยังไม่พ้น อยู่ท่านี้ครับ ตรงนี้เป็นสระลูกหนึ่งเลยน้ำออก ตรงนี้คือร่องรอยของรถเกี่ยวข้าวครับ รถเกี่ยวข้าวติดอยู่ตรงนี้ นะครับผม หันหน้ามาหาเรา หันตูดไปนู่น นะครับ รถเกี่ยวข้าวนะ พอรถเกี่ยวข้าวจมปั๊บ โทรเรียกโกเบโก้คันนี้แหละครับ มาเลยครับ อัศวินขี่ม้าขาวครับ รีบบินมาอย่างไวเลยทีมงานก้อนคำ ก้อนคำนี่เป็นภาษาอีสานก็ ก้อนเงินก้อนทองแล้วครับ มาถึงนี่ คิดว่าน่าจะดึงแล้วแหละ น่าจะดึงรถเกี่ยวแล้วนะครับ พอดึงรถเกี่ยวนี่ ตัวเองนี่ก็เลยจมไปด้วยครับจังหวะดึงเนี่ย เหมือนกับดึงตัวเองลงโคลนครับ เพราะตอนนั้นไม่มีไม้ อาจจะดึงหรือยังไม่ดึง ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าจมแน่นอน รถเกี่ยวก็ยังไม่ขึ้นนะครับคันนี้ก็จม เอาแล้วยุ่งแล้วทีนี้ ทำยังไงดี หยิบมือถือขึ้นมาโทรหาพรรคพวกครับ นั่นก็คือคันนู้นแล้วครับ มาช่วย คันนู้นก็เข้ามานะครับ เข้ามานี่ มาดึงรถเกี่ยวก่อนเลย โดยมาดึงด้านหลังครับพอรถเกี่ยวหันหลังมานี่ ใช้สลิง ดึงด้านหลัง ดึงจนรถเกี่ยวขึ้นครับ นี่ พอรถเกี่ยวขึ้นเท่านั้นแหละ รถเกี่ยวก็ออกไปได้ นะครับ พอรถเกี่ยวออกไปได้ครับ ตัวเองสิครับ เรียบร้อยเลย นี่รอยยืนอยู่ตรงนี้นะครับ รอยยืนดึงนะอยู่ตรงนี้ ดึงแล้วก็ จะจมครับ จะจม คิดว่าน่าจะดึงรถเกี่ยวขึ้นแล้วขากลับนะครับ ขาเดินกลับ พอเดินออกมาปุ๊บ เรียบร้อยเลยครับ ลงเลย ถ้าเทียบ ความหนักเบาแล้วนี่ คันนี้ค่อนข้าง หนักกว่า คันแรกนะครับ คันนี้เป็นคันที่สองที่มาจมนะครับผม ที่มาจมนะครับ ดูกันใกล้ๆ มิดเลยครับ แท็กแคบด้วย จมง่าย แท็กแคบนี่ถ้าเจอดินแบบนี้นะครับ เป็นดินสมองครับ ดินสมองดินทรายกะทิ มีเห็นทุกจังหวัดครับ ที่นี่เมืองเกินร้อยครับ เมืองร้อยเอ็ด จตุรพัฒน์พิมานครับ อยู่ท่านี้เลย สองคันรวด ลอยงัดตัวเองครับเกี่ยวดึงตัวเอง ทำทุกวิถีทางแล้วทั้งมุงทั้งไม้ยัดเข้าไป ติดมา1 วันครับ ก็ยังไม่ขึ้นครับ ตอนนี้ทีมงานน่ะไม่มีใครอยู่กับรถเลย นะครับ ทีมงานไม่มีใครอยู่กับรถเลย เพราะว่าทีมงานไประดมกำลังนะครับ ตัดต้นมะพร้าวครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูปฏิบัติการเขาตัดต้นมะพร้าวเดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะครับความร่วมมือ ของทีมงานกันนะครับ คันนี้เนี่ยค่อนข้างหนักครับ โหดมาก เป็นเหตุการณ์ที่มีให้เห็นอยู่บ่อยๆ นะครับก็คือเหตุการณ์ที่รถแมคโครมาลากรถเกี่ยว นี่แหละครับ โอ้ขนาดผมเดินยังน่วมเลย ยังไงก็ได้แต่ ให้กำลังใจแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวก็จะได้ลงมือลงแรงแล้ว ท่อนมะพร้าวมาเมื่อไหร่ก็ จัดไปแน่นอนครับ สองคันรวด ติดลมสองคันรวด คันที่สามนี่ยังอยู่บนไม้ โชคดีครับ โกเบโก้ล้วนๆ120ล้วนๆ เหมือนกับนัดกันมาเลย ฝั่งนี้ก็ ล่องรอยเดินนะครับ เอาไม้รองทำเป็นไม้หมอนแล้วก็เดิน เดินเข้ามา ไม่รู้คันไหนเดินเข้ามา นาไม่ได้ลอกนะครับผม นาไม่ได้ลอกแต่อย่างใด ทุกปีไม่มีน้ำ ปีนี้มีน้ำครับ สภาพก็เลยเป็นอย่างที่เห็นครับ โอเค เดี๋ยวผมเก็บภาพนิ่งก่อน เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ